มาตอบนะคะ การปลูกตะไคร้ในร่องโกโก้นี่ต้นโกโก้นะคะ ที่คลุมด้วย ถุง เพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่ก็คลุมด้วย ถุงอันนี้ต้นไม่ค่อยงามนะคะ มีใบแมลงกิน ถุงกระสอบปุ๋ยนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ มาปลูกตะไคร้ตามร่องโกโก้รดโกโก้แล้วได้ตะไคร้ด้วยนะ แล้วก็ได้กล้วยด้วยนะครับ ในร่องโกโก้นี่คือ การปลูกตะไคร้แซมขึ้นมาเป็นชุดๆกันนะคะ เราจะได้มีตะไคร้ตัดตลอดทั้งปีนะ บางตัวก็ปลูก เดือนหนึ่งแล้วสองเดือนสามเดือนถัดกันไปนะคะ ถ้ารดน้ำดีๆ ภายในสามเดือนก็ สามารถตัด ส่งร้านเครื่อง เครื่องเครื่องแกงได้แล้วนะคะ นี่ก็ปลูกตะไคร้จ้าวันนี้ปลูกกล้วยแซมไปด้วย ให้ความ ชุ่มชื่นแต่กล้วยก็เพิ่งปลูกเนาะ นี่จ้ะในสวนโกโก้ตรงนู้นก็ปลูกแล้วตะไคร้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เริ่มเขียวชอุ่มภูมิสวัยมีแต่ใบยังไม่มีต้นโอเคนะจ๊ะ นี่ก็สวนโกโก้ของเราด้วย แล้วก็ยังมีพื้นที่เยอะนะคะ ที่แต่ก่อนเราปลูกมันตอนนี้ก็จะหันมาปลูกเป็นตะไคร้นะจ๊ะ อืมปลูกกันไปเรื่อยๆจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้ะ